โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม Rooster Rumble นะครับผมหรือเกมไก่ชนของเรานั่นเองฮะไก่มหาปลัยนะครับผมไอ้ขาวกับ ไอ้แดงดำ <laughs> จะบอกไอ้ดำก็ไม่ได้นะฮะแม่งแดงดำ ไม่ใช่ดำด้วยแม่งม่วงไอ้เวน ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมก็จัดไปละกันทุน 10,000 เหมือนเดิมครับผมเป็นละ200ไปเลยตั้งแต่แรกครับผมมาเทอร์โบมาตั้งแต่แรกนะแล้วเรามาดูกันนะครับผมว่า ไก่ชนของเราเนี่ยไอ้ไก่แจ้นะทุกคนจะแตกหรือเปล่าปะ มาเลยนะฮะสีขาวกับ สีม่วง จะบอกสีขาวกับสีดำก็ไม่ได้นะมาแล้วดูวายล็อกมันคือมันไม่ใช่วายล็อกเว้ยมันคือวายแบบนับแต้มอ่ะมันก็คือวายล็อกนั่นแหละแต่นับแบบเขาเรียกอะไรล็อกแบบ มีรอบ โอ้โห 13,000 <laughs> โอ้เดี๋ยวมึง combo มันเกินมันเดือดเกิน 13,000 ทีเดียวเมื่อกี้ เอาจริงดิโอ้โห scatter ไม่ลง เกมไก่เนี่ยเดือดจัดบอกเลยว่าเกมเนี่ยเดือดจริงเดือดจริงเดือดจังเลย มาทุน 10,000 แบบ200นะฮะไป โอเค 5,540 โอ้โหแล้วดู800มา ไปต่อดิเพื่อนโอ้หลักหมื่นอีกแล้วรอบนี้หรือเปล่า 7,300 โอ้ยแต่ดูกำไรทุกคนแป๊บเดียว 24,000 โอ้โหวันนี้แม่งเดือดจัด มันเดือดจัดนะทุกคน มา แจ๋ว โอ้โหมาอีก 4,100 <laughs> ได้เวลิกูดเลยยกนิ้วให้ฮะผมยกนิ้วให้เลยนะฮะเกมไก่ของเราเนี่ยฮะ ไก่ซ่ามหาชนนะ Rooster Rumble นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ scatter ตัวหนึ่งดิ ได้เข้าวะ เอ้าได้เข้าเฉยมันใช้3ตัว <laughs> มันใช้3ตัวทุกคนไป ดูกันเกมไก่มหาชนของเรานะครับผมมีล็อกวงล็อกวายอะไรก็โชว์มาหน่อยเฮ้ยจริงๆมาโอ้โหโชว์ scatter ว่ะ งานเข้าอ่ะคูณ4นะฮะ เป็นการแบบคูณเรื่อยๆนะฮะเหมือนเกมอื่นทั่วไปนะทุกคนแต่เพิ่มทีละ2นะเฮ้ย โอ้แล้วดูวายเย็ดแค่แตก ยับแน่นอนฮะ 29,000 แล้วมาอีกครับมาอีกดิคูณ10ไปแล้วครับผมเอาไปอีกยาวๆ เย็ดแค่แตกเป็นแสนแล้วล่ะงานนี้โอ้โห 60,000 เป็นไงเจอไก่ช็อตเดียวโอ้โห 61,000 บ้าไปแล้ว ไงฮะบอกแล้วมันเดือด มันเดือดแน่ เอายังไงโอ้โหที่เหลือคือฟรีเลย มึงก็ฟรีเกินบางทีโอ้แตกแสนนะแตกแสนนะทุกคนโอ้โห สบายใจไงงานนี้ มาเหลือ200ไปต่อฮะเผื่อจะได้เข้า free spin อีกนะอยากจะได้สักแสนนึงก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่าถึงแล้วล่ะทุกคนโอ้ได้ตามขอครับ ไม่อยากจะโม้โอ้โหมาขนาดนี้ แสนแล้วทุกคนแตกแสนฮะอันนี้แตกแสน ทุนหมื่นแตกแสนนะฮะทุนแสนต้องน่าจะต้องแตกล้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับว่าแตกล้านได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าเกมมันเป็นเฉพาะบางเกมเว้ยที่มันจะแตกได้นะ เข้าใจเกมไก่นี่ก็คือไม่รู้ว่าแตกได้หรือเปล่านะเพราะผมไม่เคยลองเล่นผมไม่เคยแตกล้านนะแตกล้านอยู่คลิปเดียวก็คือไอเกมใหม่อะเกมคาร์บอยอะคาร์บอย PG ฮะเกมใหม่เกมนี้เดือดจริงนะฮะเดี๋ยวจะลองไปเล่นไม่ใช่เดี๋ยวจะลองไปเล่นเดี๋ยวกูจะไปเล่นอีกต้องพูดอย่างนี้ทุกคน ปะ กดไลค์กด subscribe ด้วยเอ้าเขา free spin อีกแล้วมันใช้3ตัวนี่หว่าลืม มา อีกสักทีนึงไปขอแบบเดือดๆอะพี่เอาแบบเมื่อกี้เลย60,000นะฮะเอาอีกสักแสนนึงได้ไหมมา ไปเลยฮะ ไปเลยฮะรอบนี้ มา ฮะทุกคนเอายังไงต่อ ยังไงต่อสิก็ว่าไปสิก็ว่าไปสิตัว A สิขอตัว A หน่อยสิตัว A หน่อยสิไอ้เหี้ยตัว A ไม่ลงว่ะทุกคนเหี้ยตัว A ไม่ลงว่ะ โอ้19,000ขี้หมูขี้หมาก็19,000เมื่อกี้คอมโบเมื่อกี้นะฮะวายมาซ้อน2ตัวยังไงก็คือต้องเข้า ต่อเนื่องยาวๆอยู่แล้วนะ รอบนี้สงสัยจะไม่ถึงว่ะไม่ถึง60,000แบบเมื่อกี้ว่ะ มาเดือดๆหน่อยไม่เดือดเลย 4,500 โอ้โหนี่ขนาดไม่เดือดนะ 4,500 เลยคูณ20นะทุกคนนะ โอเค โอเคเลย มาแตกแสนรอบนี้ เอาอีกหน่อยแล้วกันขอกดอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวขอกดอีกสัก10ตาเลิกนะขอ10ตานี้นะเลิกละ โอ้โหแล้วดูวายมา เฮียคือวายแม่งแบบสุดจัดอะสุดจริงผมบอกเลยนะรอบนี้สุดจริง โอเคมาอีก 5,800 โอ้โหแจ่ม อ่ะเจอเพื่อนทันทีแล้วกันนะชอบไงใต้ล่างคลิปคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ